สวัสดีค่ะ ก็ถึงเวลาต้องเข้าครัวมื้อเย็นอีกแล้วนะคะ ต้องเตรียมมื้อเย็นแล้ว ช่วงก่อนนี้ช่วงที่ปวดเข่ามาก ยืนทำข้าวนานๆไม่ได้เลยค่ะ ยืนได้แค่ประมาณครึ่งชั่วโมง ก็ต้องมานั่งพักนะคะ เดี๋ยวนี้ตั้งแต่ทานน้ำมันงาดำสกัดเย็นตัวนี้ค่ะ นี่เลยค่ะ วชิดางาดำ ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ แคปซูลสีใสๆนะคะ ทานเช้า 4 แคปซูลก่อนอาหาร แล้วก็ก่อนอาหารเย็นอีก 4 แคปซูลค่ะ วันละ 2 มื้อค่ะ ตั้งแต่ทานน้ำมันงาดำสกัดเย็นของวชิดา ก็ดีขึ้นค่ะ ดีขึ้นเป็นลำดับ จากก่อนนี้ยืนได้แค่ครึ่งชั่วโมง ก็ไม่ไหวต้องไปนั่งพัก ตอนนี้ยืนได้เป็นชั่วโมง ไม่มีปัญหา 2 ชั่วโมง ก็ไม่ปวด 3 ชั่วโมงก็ยืนได้ค่ะ ก็ไม่มีปัญหาในการเข้าครัวอีกต่อไปนะคะ ก็อยากแนะนำให้เพื่อนๆที่ปวดข้อปวดเข่าอยู่ เปิดใจค่ะ กับสมุนไพรของไทยแท้นะคะ วชิดางาดำสกัดเย็นค่ะ